นะ อธิษฐานรอไว้เลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะขอขอบคุณสำหรับ แล้วก็ทางพระพิธีไหว้ครูก็ขอนะ ได้มอบ ให้กับศิลปินศรรามน้ำเพชรนะ เอาช่วงลำดับต่อไปเรียนเชิญทีมงานลิเกคณะศรรามน้ำเพชรนะ รถเบนซ์บีเอ็มนะรถเบนซ์บีเอ็มแล้วก็ เบลลี่นะ รถเบนซ์บีเอ็มเบลลี่นะมีศรรามน้ำเพชรมีครอบครัวที่อาศัย ที่จะสืบสานศิลปะในการรำการร้องการแสดง จาก คุณ ตา นะ รถเบนซ์บีเอ็มเบลลี่นะ เป็นครอบครัวที่ แล้วก็ศิลปินเข้าทีละ7นะจ๊ะอธิษฐานรอไว้เลยนะลูกอธิษฐานรอไว้เลยนะ อธิษฐานรอไว้เลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะขอขอบคุณสำหรับ นักดนตรีในเพลงหน้าพาทย์นะ แม่ ครูแล เพลงหน้าพาทย์นี่แม่มา จากบ้านเดียวเลยเนี่ยมือเหมือนกันหมดเลยเนี่ยปกติมันโอ้โหทั้งคล้องเล็กคล้องใหญ่มือทุ้มนี่แม่แกะแบบมาเลยนะวงแรกเลยเนี่ยจริงๆ <laughs> ทุกเพลงทุกเพลงก็ไปนั่งดูข้างหลังนะนี่ถือว่าเป็น เพราะว่าเพลงหน้าพาทย์เนี่ยมือเหมือนกันหมดเลย ทุกรางเลยนะ โอ้น่าชื่นใจ มีครูดีก็แบบนี้แหละเป็นระเบียบนะเป๊ะเป๊ะ โอ้จริงๆเนี่ยมือเหมือนกันหมดเป๊ะเลยไม่มี ฟังแล้วปลื้มใจนะ20 กว่าเพลงด้วยกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่มีบัตรคิวเดี๋ยวผมจะเรียกนะเดี๋ยวผมจะเรียกเข้ามาทีละ50ท่านนะครับเข้ามาทีละ50ท่าน เพราะว่า ปีนี้ไม่มีลัดคิวนะปีนี้ไม่มีลัดคิวนะก็ตามบัตรคิวเลยแต่ก็ต้องขออภัยนิดหนึ่งนะ เอาเวลาของเรามีกำหนดมาไม่เกินนะ ไม่เกิน 17:45 นาทีนะเพราะว่าเวลา 18 นาฬิกาเนี่ย ตามประเพณีโบราณท่านกล่าวไว้ว่านะครูจะไปขึ้นเฝ้าพระอินทร์สวนนะครูจะขึ้นเฝ้าพระอินทร์สวนนะครับนะ ครูจะขึ้นเฝ้าพระอินทร์สวน แล้วก็ ตอนนี้ทีมงานลิเก นะทีมงานลิเกศรรามก็กำลังจะครอบปิดในยก คุณคอนวอยยกของคาวหัวหมูเป็ดไก่ ไปให้ป้าติ๋มแม่น้องเต๋าอโนไทยนะในครัว หรือว่าคณะแม่ครัวไม่มีเลยมีสองคนนะเห็นมีป้าติ๋มแล้วก็ แล้วก็ เดี๋ยวต้องคอนวอยไปช่วยกันลูกเดี๋ยวลำเลียงหัวหมูเป็ดไก่นะแล้วก็สำหรับ ของหวานก็ผลไม้เอาไว้เหมือนเดิมนะคุณแก้วใจบอกให้เอาไว้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวจะมอบให้กับแฟนคลับทุกท่านที่มาร่วมในงานพิธี ได้รับไปเพื่อให้เกิดเป็นมงคลและก็ขนมเปี๊ยะก็ต้องขอกราบขอบคุณครอบครัว เทพโพงามที่ได้นำขนมเปี๊ยะมาเป็นเจ้าภาพโรงทานด้วยนะ แล้วก็ได้ มาร่วมพิธีไหว้ครูด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะสำหรับ เทพโพงามนะครับ ที่ได้นำขนมเปี๊ยะมาแจก แล้วก็มาเข้าพิธีไหว้ครูก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านนะ แล้วก็สำหรับในการต้อนรับของทีมงานคณะศรรามน้ำเพชรถ้าเกิดให้การต้อนรับไม่ทั่วถึงนะ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะ ฮีโน่สุดที่รักนะแล้วก็แดงสดนะเพื่อนรักของ มนรักนะ เนี่ย ก็ไม่ลืมนะ ฮีโน่ก็ไม่ลืมคุณนะมาทุกปีนะเพราะว่าเกิดมาจากตรงนี้ มีชื่อเสียงมาได้ก็เพราะ พ่อมนรักแม่ดวงแก้วนะ พระเอกสุดที่รักนี่ก็มาทุกปีนะเห็นว่ามาทุกปีนะก็เป็นลูกชายเพื่อนรักของ มนรักอเนกราชนะทรงพลจิตคุณกราเชนเนี่ยนะ ห้าทหารเสือนี่แหละไปไหนไปด้วยกันเมื่อสมัยก่อนนะครับ ด้วยความรักและความเคารพนับถือก็นำลูกชายมาฝากไว้ตั้งแต่เล็กๆนะตอนนี้ก็ได้ดีมีอนาคตที่สดใส ก็ ไปสร้างทีมงานนะ ไปขยายชื่อเสียงให้กับครูบาอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านนะที่ได้มาร่วมในงานพิธี แล้วก็สำหรับบูชาครูปีนี้นะขันครูก็ 99 บาทนะพ่อน้องเนาะ 99 บาทจะ ว่ามากว่าน้อยนะเพราะตอนนี้ถือว่าเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกหน่วยงานนะแล้วก็สำหรับ เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นอปพรนะสว่างกตัญญูหรืออะไรนะหรือว่าสว่าง นะเจ้าหน้าที่อปพรในหน่วย จราจรที่เหน็ดเหนื่อยมากเลยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ต้องขอขอบคุณ